คันนี้ก็ เพิ่มเติมนะครับ มีอาการ กำแข็งนิ่ม กำ นิ่ม แข็ง แข็ง นิ่ม แข็ง นิ่ม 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 แข็ง อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเทสดูครับว่าปั๊มล่างผิดปกติไหม หรือเป็นที่ปั๊มบนครับ อ่า เราก็มาแกะปั๊มล่างดูครับ ปั๊มล่างก็จะประมาณนี้เลย ผ้าเบรกไม่หมดนะ ผ้าเบรกยังหนาอยู่ อ่า แต่ปั๊มล่างสกปรก เดี๋ยวเราจะทำการ บีบ บีบปั๊มบนนะ ว่าลูกสูบมันจะดันออกไหม อ่า ลูกสูบดันออกปกตินะ นี่ แสดงว่าปั๊มบนไม่เสียนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด ปั๊มล่างกันครับ อ่า นี้เรานะครับ ก็ถอดปั๊มล่างนะครับ เป็นปั๊มเบรกหน้านะครับ ก็ตรวจสอบแล้วนะครับ มีสิ่งสกปรกนะครับ บริเวณลูกสูบปั๊ม แล้วก็ตัวขาจับปั๊มคาลิปเปอร์ต่างๆนะครับ เราก็ทำความสะอาดด้วยน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ สำหรับ ล้างจานเบรก ระบบเบรก ผ้าเบรกเท่านั้นนะครับ บางคนถามมาว่าใช้โซแนก ฉีดได้ไหม โซแนกเป็นน้ำยาหล่อลื่นนะครับ มันคนละตัวนะครับ อันนี้ล้างระบบเบรกนะครับ เป็นน้ำยาเฉพาะนะครับ ก็จะฉีดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ จะแห้งไวนะครับ ก็จะมีความเย็นนะครับ เวลาโดนมือหรือหรือสัมผัสโดนผิวหนังนะครับ ก็จะมีความเย็นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถและ ความชำนาญนะครับ ก็ บางคน ซื้อไปทำเองก็ผมแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ อันนี้ก็ ผม ก็ล้างนะครับ เอา เศษดิน เศษเขม่า เศษอะไรต่างๆ ที่อยู่บริเวณ ปั๊มนะครับ ที่ทำให้ลูกสูบติดขัดและก็ที่เกิดสนิมนะครับ เราก็ล้างออกให้หมดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะแห้งนะครับ แล้วก็ ประกอบผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ประกอบ กลับเข้าไปที่รถนะครับ แล้วก็ลองเช็คระบบเบรกดูนะครับ ว่า กำแล้ว ปั๊มเบรกทำงานปกติหรือเปล่าครับ พอหลังจากนั้นที่เรา เช็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต้องมาไล่น้ำมันเบรกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไล่อากาศที่มันตกค้างอยู่ในบริเวณสายหรือในตัวปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นความ ชำนาญดีกว่านะครับ ก็ถ้าไปทำเองก็ ต้องใช้ความชำนาญในการไล่นิดนึงนะครับ อันนี้เรา กำลังดันลูกสูบให้มันกลับเข้าไปตำแหน่งที่ ในสุดนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ผ้าเบรกแล้วก็ ประกอบนะครับ พอเราดันเสร็จเราก็ล้างอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตอนที่ลูกสูบมันดันออกมา ก็อาจจะฉีด หรือ ล้างไม่โดนทั่วนะครับ อันนี้เราก็ล้างสลัก ที่ล็อก ผ้าเบรกนะครับ ล้างแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแห้งของมันนะครับ อ่าเราก็ ใส่ผ้าเบรกนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีเสียงจากคลิปโดยตรงนะครับ เพราะว่า ตอนทำงานมีเสียงเพลงเข้านะครับ จะติดลิขสิทธิ์นะครับ เราก็ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เป็นปิดเสียงไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม อธิบายให้ฟังในขั้นตอนการทำนะครับ อันนี้เราก็ใส่ผ้าเบรกใส่ สลักแล้วก็กิ๊บล็อก สลักนะครับ แล้วเราก็ทำการ ฉีดทำความสะอาด รอบนอกอีกทีนึงนะครับ เราก็ทำการประกอบยึดขาปั๊ม เข้ากับโช้คนะครับ ในตำแหน่ง เดิม แล้วก็ทำการ ไขน็อต ล็อก ให้แน่นนะครับ ทั้งสองจุดนะครับ หูบนกับหูล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาเทสกำเบรกด้านบนดูนะครับว่า ปกติไหมนะครับ อ่าก็คือ ไม่ติดไม่ขัดเหมือนตอนแรกที่มานะครับ ก็กำเบรกได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาไล่เก็บ ระบบเบรกอีกทีหนึ่งนะครับว่า มีอากาศอยู่ในระบบเบรกไหม เพราะว่าตอนนี้ที่เทสนะครับ เบรกมันนิ่มมากครับ
ได้ปกติแต่ว่าเบรกนิ่มไปครับ นิ้วเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแก้ให้ไล่ระบบเบรกให้ครับ
หลังจากที่เราไล่ระบบเบรกแล้วล้างระบบเบรกนะครับ แล้วก็ ไล่อากาศนะครับ เราก็มาเทสให้ดูนะครับ อันนี้ก็กำปกติเลยนะครับ ก็ไม่มีแข็งแล้วก็ไม่มีนิ่มเกินไปนะครับ ก็อยู่ในระยะตึงมือพอดีนะครับ ก็ใครสนใจล้างระบบเบรกนะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ อู่ช่างหนึ่งฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านแปดแปดคนทำป้ายนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสติกเกอร์ให้ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆขอบคุณครับ